สวัสดีครับมิตรที่แก่นแฟนที่ฮักทุกท่านครับผม ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับเนาะ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ช่องอีสานฟิล์มครับนี่นะครับมื้อนี้ก็เมนูที่สิมาเฮ็ดสู่อยู่สู่กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะต้มจั๊บอุบลครับ พอดีมี อ้ายชายเนาะครับเนาะแฟนเพจ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลนะครับ เพิ่นส่งมาให้สู่ซิมครับปั่นกินปั่นซิมครับ ต้มจั๊บอุบลนะครับชื่อชื่อยี่ห้อน่าสิว่าจั่งซี้เลยครับส่งมาสองรสชาติครับมีรส ต้มยำน้ำข้นนะครับเนาะกับรส ต้นตำรับครับผม เพิ่นว่าแซ่บหลายว่าซั้นของดีเมืองบ้านเพิ่นก็เลยอยากให้ซิมนำครับนี่นะครับมาจาก อันนี้ผลิตอยู่อำเภอ เมืองจังหวัดอุบลนะครับเนาะแต่ย่าอ้าย อ่าเพิ่นชื่ออ้ายหน่อยนะครับเนาะเพิ่นเป็นคนอำเภอม่วงสามสิบเพิ่นส่งมาปั่นซิมครับเดี๋ยวมาลองเฮ็ดกันเลยครับผมอันดับแรกเราก็ ต้มน้ำก่อนนะครับเนาะ ในซองมี ผงปรุงรสมาแล้วนะครับเนาะผมก็สิบ่ใส่เครื่องปรุงอิหยังเพิ่มเติมเข้าไปครับ เราสิใส่เฉพาะ ส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์หรือ อิหยังก็แล้วแต่ที่เราอยากกินครับเราใส่ลงไปเดี๋ยวเราเริ่มจากของที่มันสุกยากก่อนนะครับเนาะ ผมใส่กระดูกหมูลงไป ต้มก่อนครับเป็นซี่โครงหมูครับ ต้มเพิ่มเพิ่มความ กลมกล่อมของน้ำซุปครับ ต้มสิเปื่อยๆจักหน่อยครับมันจั่งสิกินง่าย อันนี้เป็นกระเทียมทุบเด้อครับเด้อ ใส่ลงไป สามสี่กีบครับหอมแขกครับ เพื่อความหวานของน้ำซุปครับผม เป็นฟองเป็นหยังหมู่นี้ครับ เราก็ ช้อนออกตักออกเด้อครับเด้อ ต้มถิ้มไว้จักหว่างจักคราวครับจักสิบห้ายี่สิบนาทีกะว่า ซี่โครงหมูเราเริ่มเปื่อยแหน่แล้วเราจั่งมา ใส่ส่วนผสมต่อไปครับ ระหว่างนี้ก็ปิดฝาถิ้มไว้ก่อนนะครับเด้อ ครับก็บ่แม่นแค่ เอ่อก๋วยจั๊บเด้อครับ หรือว่าต้มจั๊บที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ อันนี้ เป็นหมูยอนะครับเนาะแต่ว่ามาจากคนละคนครับ อันนี้พี่แจ๋วครับเพิ่นชื่อพี่แจ๋วเนาะพี่หรือพี่ครูแจ๋วนะครับเนาะเพิ่นเป็นครู อ่าเพิ่นอยู่ทางอำเภอ วารินชำราบครับมาจากอุบลคือกันครับ เพิ่นส่ง หมูยอมาให้ครับเป็นหมูยออุบลครับ หลายอันเลยครับนี่ครับหมูยอใบตองของแท้เลย ยี่ห้อหมูยอ หมูยอหยังน้อ อ่านว่าหยังน้อ หมูยออาเฉินครับ ครับ หมูยออาเฉิน พี่แจ๋วเพิ่นอยู่ทาง เพิ่นเป็นแฟนเพจแฟนรายการเราทางอำเภอวารินเนาะครับเนาะ เพิ่นส่งมาให้ เดี๋ยวผมสิมาแกะสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ แกะออกมาแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นห่อใบตองมา อันนี้เป็นขาวขาวนี่เป็นเกล็ดน้ำแข็งครับ ใส่ช่องฟรีซไว้ครับ ปรากฏว่าเป็นน้ำแข็งเลย นี่แหละครับ หมูยออุบลของแท้ครับ เดี๋ยวเรามาหั่นเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาหั่นเบิ่งกันเลยครับ แข็งโป๊กเลยครับ เป็นน้ำแข็งเลย บ่รู้ว่าการที่ผมแช่ไว้จั่งซี้มันสิเฮ็ดให้เสียรสชาติบ่บุนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นแซ่บแต่เก่าอยู่แล้วครับ หมูยอแซ่บเห็นมีอยู่สองหม้องเด้อครับเด้อ ที่ขึ้นชื่อก็หมูยออุบลนี่แหละครับ อีกแหล่งหนึ่งเป็นอยู่หนองคายครับ หนองคายก็แซ่บคือกันครับหมูยอ มันเป็นอาหารที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากทางเวียดนามเนาะครับเนาะ นะครับ เว้าถูกบ่บุ แม่นเวียดนามบ่บุ รึแม่นอาหารหยัง อาหารญวนบ่ครับ หรือเพิ่นเอิ้นว่าหยังบุนี่ นี่ครับพี่น้อง อืม หมูยอใบตอง หมูยออุบลของแท้เลย ครับ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปหั่นใส่ในก๋วยจั๊บมื้อนี้เลยนะครับเด้อ หลังจากเราต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ซี่โครงหมูเราก็น่าจะเปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมต่อไปครับ นี่ผมใส่หมูสับนะครับเนาะ ปั้นเป็นก้อนจักหน่อยครับ อันนี้บ่แม่นว่าเป็นสูตรเป็นหยังดอกเด้อครับ คิดอยากซื่อๆครับ ก็เลยใส่เพิ่มเข้าไป ใส่ตามเราคิดว่าเลยครับ ผมก็คิดว่ามันสิแซ่บแหล้วก็เลยใส่ลงไป <laughs> มักอันใดก็ใส่ลงไปเพิ่มได้ครับ คนๆจักหน่อยนะครับให้สุกทั่วๆกัน นี่ครับ มันเริ่มถอดเสื้อเอาเองแล้วครับ <laughs> เริ่มสิหลุดออกจากแยกเนื้อแยกดูเอาเองนะครับ เปื่อยดีแล้ว เนื้อหมูก็สุกบ่ยากครับ เดี๋ยวเรามาใส่เส้นกันเลยครับ เพิ่นให้มาสองรสนะครับเนาะ เป็นรสต้นตำรับกับรสต้มยำน้ำข้นว่าซั่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเลือกเฮ็ดรสต้มตำรับก่อนครับ นี่นะครับ ของฝากจากไอ้หน่อยอุบลนะครับเนาะ แกะซองออกมาก็สิมีนี่แหละครับ เป็นเส้นครับ เส้นเนาะครับเนาะ มีเป็นเส้นก๋วยจั๊บแบบแห้งแล้วเพิ่นก็เคลือบโรยคลุกเคล้าแป้งมานำครับ แป้งตัวนี้นะครับ พอเราพอเราไปต้มมันสิเฮ็ดให้น้ำข้นดีนะครับเนาะ ข้นเหนียวดีครับ แล้วก็สิมีส่วนนี้เป็นผงปรุงรสนะครับเนาะ แซ่บนัวขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละครับนี่ แล้วก็มีพริกครับ น่าสิบ่แม่นพริกผงธรรมดา น่าจะเป็นพริก พริกเผา พริกขั่ว พริก มันเป็นมันๆแหน่ คือจั่งมีทอดนำนี่แหละครับ ใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็นหอมเจียวครับ กรอบหอมดีครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดของเพิ่นบุนี่มันกรอบหอมได้โดนดี เดี๋ยวผมก็สิใส่ผงปรุงรสลงไปเนาะครับเนาะ ลงไปปรุงน้ำซุปเลย คำโฆษณาว่าต้มจั่งใดก็แซ่บเพิ่นว่า แซ่บนำอันนี้ล่ะครับ ที่เด็ดเลย คนให้เข้ากันแหน่จักหน่อยครับ โอ้ เทลงไปแล้วหอมห่วยขึ้นมาบัดหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ได้กลิ่นเลยครับ ต่อไปก็ใส่เส้นเลยครับ เส้นนี้มันจับกันเด้อพี่น้อง เราต้องย่องหรือว่าขี้มันออกจากกันก่อนครับ บ่ซั้นมันสิเกาะกันเหนียวอุ้ยตุ้ยกลายเป็นอันเดียวบ่เป็นเส้นไผเส้นมัน นี่ครับ ต้องขี้ๆมันออกหน่อยครับ บ่ให้มันจับกันเป็นก้อนนะครับนะ นี่ต้องคนตลอดเลยนะครับ คนตลอด เพราะว่ามันเหนียวครับ บ่ซั้นมันสิติดก้นหม้อ ติดกัน นี่ครับ น้ำเริ่มขุ่นเริ่มเหนียวแล้วครับ ใส่ลูกชิ้นเติมลงไปครับ อันนี้บ่มีผู้ใดส่งมาให้ดอกครับ อันนี้ซื้อเอา <laughs> คิดอยากพอดีครับ คนครับ ต้องคนตลอด นี่ครับ เริ่มติดแล้วนี่ เริ่มติดก้นหม้อแล้ว เคยมีคนเว้าสู่ฟังว่าพวกอาหารพวกนี้ครับ พวกก๋วยจั๊บ พวก อั่น ก๋วยเตี๋ยว แหนมเนือง อิหยังไปจั่งซี้ครับ มันได้รับวัฒนธรรมทางอาหารมาจากพี่น้องลาวยวนเนาะครับเนาะ สิว่าเวียดนามผมก็เลยสิเว้าผิด คนญวนเนาะครับเนาะ คนญ้อคนยวน พี่น้องลาวยวน นี่ครับ จังหวัดตามลุ่มแม่น้ำโขงก็เลยมีอาหารพวกเนี้ยกินก่อนหมู่ ได้รับวัฒนธรรมเข้ามา หมูยออุบล หมูยออิหยังเกาะล่ะ หนองคาย แหนมเนืองอุดร แหนมเนืองหนองคาย นี่ล่ะครับ เจ้าดังดัง มันก็คล้ายคล้ายกันกับ เอ่อ ต้มข้าวเปียกเส้นเนาะครับ แต่ว่าข้าวเปียกเส้นนี่เส้นใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่ง ประมาณส่ำนิ้วก้อยครับ ส่ำนิ้วมือ แต่ว่าในก๋วยจั๊บอีกแบบหนึ่งที่เคยกินเนาะครับเนาะ ที่ผมเคยกินมันสิเป็นคล้ายคล้ายเส้นใหญ่อะครับ คล้ายคล้ายเส้นใหญ่ เส้นราดหน้าที่เขาม้วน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 ใส่ไว้ มันสิเป็นเส้นแบบนั้นครับ แล้วน้ำซุปก็สิเป็นแบบคล้ายคล้ายพะโล้นะครับ น้ำพะโล้ นั่นก็เป็นก๋วยจั๊บอีกแบบหนึ่งครับ แซ่บคนละแบบครับ มื้อนี้เรามาลองก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บอุบลลองเบิ่งครับ ครับก็สิใส่หมูยอลงไปต้มนำจักหน่อยครับ ให้มันสุกเนาะ จริงจริงมันก็สุกอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่ามันผมเอาไปแช่ช่องฟรีซมันก็เลยแข็ง เลยสิเอามาต้มให้มันละลายละลายจักหน่อยครับ เมื่อกี้หลอยชิมเบิ่งตอนหนึ่ง หอมดีดีครับ หอมกลิ่นพริกไทย หอมใบตองครับ มันเป็นหมูยอใบตอง ขอบคุณหลายหลายนะครับ ทั้งก๋วยจั๊บทั้งหมูยอนะครับเนาะ ก๋วยจั๊บพี่หน่อย หมูยอพี่แจ๋วนะครับเนาะ พี่น้องทางอุบลพู้นล่ะครับ เอา เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่หยังกินครับ โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ หอมห่วยๆเลยครับ เมื่อกี้ก็เอาพริกที่แถมมานะครับเนาะ ปรุงใส่เข้าไป คนเข้าไปแล้วก็โรยด้วยหอมเจียวที่มันแถมมาล่ะครับ แถมมาในซองนะครับเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเลย ผู้ใดมีผักหอมผักต่างใส่ผักอิหยังใส่ก็อยากใส่อันใดเพิ่มก็จัดเลยเด้อครับเด้อ เพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติ ของผมก็หอมผมบวชเบิดแล้ว <laughs> เหลืองเออเฮอแล้วครับ